การเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ จนสติ สัมปชัญญะสมบูรณ์เต็มรอบนั้น หมายถึงว่า นอกจากว่าเราจะมีสติอยู่ที่อานาปานสตินั่นหมายถึงว่ามีสติระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่ตลอดเวลา และในอิริยาบถนั้นหมายถึงว่าสัมปชัญญะ ไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอน กระทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ เข้าห้องน้ำถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เราจะต้องมีสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่น สมมติว่า อย่างเช่นเราฉันเช้าเสร็จ เมื่อเราจะมาทำความสะอาดบริเวณกุฏิ บริเวณที่อยู่อาศัย มีสติแม้กระทั่งว่าขณะหยิบไม้กวาดก็ต้องกำหนดรู้ว่า หยิบไม้กวาดหนอหยิบไม้กวาดหนอกวาดหนอกวาดหนอ แล้วเราก็ทำกิจกรรมของเราไป กวาดหนอกวาดหนอกวาดหนอ โดยการไม่ส่งจิต ไปในสิ่งอื่น ให้มีสติระลึกรู้อยู่ในอิริยาบถ อยู่ในการกระทำหรือ ในขณะที่กำลังกวาดอยู่นั้น พอเกิดมีความคิดเกิดขึ้น ก็ต้องมีสติระลึกรู้เท่าทันเลยว่าคิดหนอคิดหนอ นอกจากมีสติระลึกรู้ว่าคิดหนอคิดหนอแล้ว นักปฏิบัติธรรมจะต้องเข้าใจด้วยว่า ความคิดนี้มาจากสังขาร สังขารมาจากไหน คิดว่านักปฏิบัติธรรม ถ้าหากว่าเคยได้เรียนพระปริยัติธรรมมา คงจะเข้าใจแล้วว่าสังขารนั้นก็มาจากขันธ์ห้า สังขารหมายถึงสังขารที่อยู่ในขันธ์ห้า ก็คือตัวปรุงแต่ง ตัวที่จะพาจิตของเรามาปรุงแต่ง ให้เกิดเป็นความคิด คิดเป็นกุศลบ้างคิดเป็นอกุศลบ้าง นักปฏิบัติธรรมจะต้องมีสติรู้เท่าทันตัวสังขาร คือตัวที่พาให้จิตปรุงแต่ง และจะต้องมีสติรู้เท่าทันในสังขารนั้นอีกว่า สิ่งที่คิดอยู่นั้น เป็นอภิชฌา หรือว่าเป็นโทมนัส หมายถึงว่าเป็นความคิดที่ว่า เรายินดีหรือเปล่า ในความคิดนั้นหรือว่าเป็นความคิดที่เราไม่ยินดีนั่นหมายถึงว่า คิดแล้วทำให้เรา เกิดความโกรธ เกิดความไม่พอใจ นักปฏิบัติวิปัสสนาจะต้องมีสติมีสัมปชัญญะรู้เท่าทันสังขาร และการที่ว่าเราจะตัด ความคิดหรือว่า ตัดตัวสังขารออกไปจากจิตได้ เราก็จะต้อง มีสติรู้ว่า เป็นเพียงแค่ความคิด กำหนดว่าคิดหนอ คิดหนอ คิดหนอ คือเราไม่ปล่อยให้จิตหลงยินดียินร้ายไปกับตัวสังขาร เพราะว่าตัวสังขารนี่แหละ ที่จะพาให้เรา เกิดอวิชชา แต่ว่าสังขารพาให้เกิดอวิชชา หรืออวิชชาเกิดเพราะสังขาร มันก็ความหมายเดียวกัน เพราะอวิชชาจึงได้มีสังขาร แล้วก็เพราะเรา มีสังขารก็มาจากอวิชชา เมื่อเราเป็นนักปฏิบัติวิปัสสนา เราจะต้องมีสติรู้เท่าทันตัวสังขาร รู้เท่าทันตัวปรุงแต่ง ไม่ว่าตัวสังขารจะพาปรุงแต่ง ให้เป็นเรื่องดี หรือเรื่องไม่ดีก็แล้วแต่ พาปรุงแต่งให้เราพอใจหรือไม่พอใจก็แล้วแต่ มันก็ได้ชื่นชื่อว่าเป็นแค่สังขาร เพราะสภาพสภาวะของสังขาร ก็คือเมื่อเกิดแล้วก็ต้องดับ ไม่เที่ยง แปรปรวนแล้วก็เสื่อมสลาย แม้แต่ในบทพิจารณาสังขาร นักวิปัสสนาก็จะต้องมีสติระลึกรู้ให้เท่าทัน ไม่ว่าสังขารตัวนั้นจะเป็น รูปสังขาร เป็นนามสังขาร ตรงนี้แหละนักวิปัสสนาจะต้องแทงให้ทะลุ จะต้องแทงให้ตลอดว่า ไม่ว่าจะเป็นรูป ไม่ว่าจะเป็นนาม ล้วนเกิดเป็นสังขารได้ทั้งนั้น ถ้าหากว่าเราขาดสติ ท่านถึงบอกว่าสัพเพสังขารานิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพสังขาราอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตา ไม่ว่าสังขารที่จะเป็นรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ย่อมมีสภาพคือไม่เที่ยงแปรปรวนและก็เสื่อมสลาย นักวิปัสสนาจะต้อง เข้าใจจะต้อง อินกับตัวนี้ให้มากๆ จะต้อง มีศรัทธา จะต้องมีศรัทธาและระลึกรู้ ในสังขารตัวนี้ ซึ่ง ถ้าหากว่านักปฏิบัติวิปัสสนา เคยเจริญสมาธิ จนผ่านองค์แห่งฌาน ผ่านวิตกวิจารปิติสุขเอกคตารมณ์ และยิ่งผ่าน ระดับ ความสงบแห่งจิต หรือที่ท่านเรียกว่าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ โดยเฉพาะผู้ที่สามารถปฏิบัติจนผ่านฌานสี่มาได้ นั่นหมายถึงความว่า ดับเวทนา ดับเวทนาเข้าไปแล้ว พอพูดว่า จิตกับกายคนละส่วน นักวิปัสสนาจะต้องเข้าใจทันที ว่าจิตกับกายมันเป็นคนละส่วน เมื่อนักวิปัสสนาเคยเจริญฌานมา จนยกจิตขึ้นอยู่เหนือเวทนา เข้าใจคำว่าจิตกับกายคนละส่วนแล้ว พอพูดเรื่องจิตสังขาร พูดเรื่องสังขารนักวิปัสสนาจะเข้าใจได้ทันทีว่า คำว่าสังขารที่เป็นรูปธรรมนามธรรมล้วนมีสภาพมีสภาวะคือความไม่เที่ยงแปรปรวนและก็เสื่อมสลาย ฉะนั้นแหละนักวิปัสสนาถ้าหากว่าเราจะ สามารถปฏิบัติวิปัสสนาเจริญสติปัฏฐานสี่จนสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เต็มรอบ เราก็จะได้เข้าไปสัมผัสกับสภาพของสภาวะธรรม สัมผัสกับสภาพของสภาวะธรรม หรือความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ซึ่งในสภาพในสภาวะของธรรมชาตินั้น มีเพียงแค่ความไม่เที่ยงแปรปรวนและก็เสื่อมสลาย ไม่มีสรรพนามสมมุติใดๆทั้งสิ้น